จ้าสวัสดีมีสุขจ้าพี่น้องแม่บรรจงสิมาล่ำให้ฟังเด้อไฟโลกมาล่ำไฟโลกให้แม่ยายเกิงฟังจักหน่อย <laughs> ว่าซุมื้อนี่น้ำมันมันคือแพงแท้ไปหันมานี่ก็เติมน้ำมันมีแต่แพงๆว่าซั่นแม่ยายเกิงว่า ว่างหันก็แม่นโรคโควิดแม่นน้ำท่วมพะนะว่าเอาฟังสิเว้าให้ฟังจักหน่อยเด้อแม่เกิงเด้อ เอาฮานี่จังว่าฟังเจ้าฟังบูผังดอกเกตเดี๋ยวนี้พ่วมเป็นเหตุเดือดร้อนห่อนใจ บ่ว่าข่อยว่าไผคือกันสู่บอนปีก่อนๆว่าฝนแหลงฝนหาย วางปีก่อนปีไก่นั่นผัดว่าน้ำท่วมแม่นบ่พัสดา
แม่นครับ
โรคโควิดเขาร่วมทำให้เสียขวัญมาปีนี้แม่นน้ำมันมากวนปานว่าเขาปาดขึ้นราคาปาดปาดเกือบจูตะเว้นทำให้ของจำเป็นผ่าเพแหทีขึ้นน้ำกันวีวีค่ารถโดยสารรัฐบาลได้เกาหัวยอกยอกนางสับปันไผ่ปอกอยู่ในสภาผู้ลังคนกะล่าออกจากตำแหน่งลาดสะดอนกระแซงเทิงเสาเทิงแรงน้ำมันแพงเขาของแนวอื่นนี่กะย่านเขาลื่นเลยขึ้นน้ำกันอ้างว่าแต่น้ำมันแพงหลายเดี๋ยวนี้คิดเบิ่งแต่สวมขี่อยู่ในบขส ตั้งแต่ก่อน25สตค่าปัสสาวะอุจจาระนั่น50สต เดี๋ยวนี้ลบโตสอเป็นห้อยลือลาดเขียนไว้ว่า5 บาทเขาขึ้นราคาเนาะ
ครับผม
โอ้เขียนไว้5 บาท5 บาทเขาขึ้นราคาเพิ่นว่า เอาฮานี่เขียนไว้ว่า5 บาทเขาขึ้นราคาขั้นสีเหี่ยวบังฝาผัดเขียนว่าที่นี่หมาเยี่ยวเพิ่นว่า หมอแค้นข่อยแล้วว่าสิไปเหี่ยวพ่วมยางดองดองใบเอาจุด22ออกจากพกผาเห็นเขาเขียนไว้ว่าหมาเหี่ยวหมาหยังแต่กะอดบ่ฟังแนวเล่าพ่วมปวดเป็นจังไดกะหวดกันก่อนนอเฮาหมากะมาลุ่นเก่าดอกเว้ยเราว่า เก่าคักเนาะต้นเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้โลกโลกากำลังปวนปั่นยังกะก้องสนั่นตก2,000ปลายมีแต่เรื่องวุ่นวายปันโลกสิแตกมีแต่เรื่องแปลกๆไหลเข้าโฮมกันเกิดเป็นมือเป็นวันได้ยินแต่ข่าววิทยุกะเปาวิทยุกะเปาโทรทัศน์กะเปาเตือนประชาชนจากข่าวลมข่าวฝนดินฝ่าอากาศหนังสือพิมพ์กะผาดหัวข่าวเป็นสายจากเข้าขากันตายรถจิตรถขวมน้อยกะข่าวน้ำท่วมไฟไหม้ไฟล้นน้อยกะข่าวพวกโจรจับเรียกคาไทย <laughs> <laughs> น้อยผัดผ้าอยู่ใหญ่ส้นร้อนส้นหนาวดีไปสันไปเย้าโลลาโลบอดจักน้อยนี่สิมีหอดผ้าอยู่ส้นหำมาประทานหมอลำกะบ่จักบูหาปีหนึ่งนั่นผัดว่าฝนแหลงฝนหยังปลูกกันใดกะบ่ยั่งตายเกี่ยงมินลินแหลงไปเหมิดทุกทินแถวภาคอีสานรัฐบาลได้เฮ็ดฝนเทียมซอยข้วยกะจนว่าจอยอึดหญ้าอึดยูน้ำในแองในอูกะจนขอจนขอดปีหนึ่งนั่นผัดว่าท่วมเกินขอดเพื่อนผู้เพื่อนคนแถวจังหวัดอุบลว่าลิ้นว่าลอย พอหมอแค้นละว่าบรรจงเอ้ยข่อยก็เกิดแต่น้อยจนว่าเห็ดคนเป็นก็ยังบ่เคยเห็นปานนี้จักเถื่อเป็นตะเปิดตาเบื่ออีหลีเมอาทั่วหมอดวัดหอดว่าพระสงฆ์องค์เจ้าจนได้ขึ้นสันเขาอยู่เทิงหอละครังท่วมปีใดก็บ่เป็นตาสั่งคือปีไก่นี่อึดหอดบอนสีขี่สีลับสีนอนได้นี่ขึ้นไปดอนไผบ้านอยู่ต่ำตกกลางคืนกลางค่ำจักหินจักยุงผู้ใดบ้านอยู่สูงกะสีไข่อยู่ดอกพ่อสีหันใจออกจักน้อยน้ออาแต่บันพอเดซ่าอุบลกลกากให้ว่าขาวจากภาคท่วมหอดหลังคาแต่บ้านหาดสวนยาจนหอดบ้านดูเกือบบ่มีบ่อนอยู่ท่วมหอดค้างเฮือนพอใหญ่เขียนจนได้ง่อยสั้นขี่เฮ็ดช่วยสั้นทีลียังหน้าตาเสยจักสิขี่ใส่เว้ยน้ำท่วมเล่าว่า <laughs> แล้วบ่มีบอนสิไป <laughs> จนเมียเอิ้นมาดา <laughs> ผากกัวผากแกงลั่งคนปวดแห้งแห้งอึดบอนสีขี่จนได้เข้าไปหลีขี่ใส่ถุงยางเท่าอยู่บ้านปะย่างช่วยหลายขนาดเลี้ยวเห็นถุงกระดาษลอยน้ำมาหาเราก็ไว้ก็ว่าเศร้าเอาปุบปับเปิดออกแล้วก็ลับผัดเมนขี่เต็มถุงของบักคาลงพุ่งได้ดอกเล่าดาง แล้วว่าเมนหอทองคำเนาะตน <laughs> นี่ละเนาะเพิ่นว่าบ้านขอนเมืองห้อมอึดหอนแง่กระป๋อมนกนูปูปีกบ่ทนแต่สิหลีกจักสิหนีไปใส ขั้นนี้น้ำนี้ลมก็ยังพ่อนี้ได้บัดเทอนี้ไฟใหม่นี่ตีคนลุงเมนสีบ้านอยู่สูงปันใดกะสร้างเต้นดอกทางหน้าต่างไว้คักปันเขียเท่านึงได้สินเมียว่าเมนผ่าคำมาพันพื้นนึงเอาผาดบ้าพันหนึ่งพื้นหนึ่งเคียนหัวผู้ลังคนก็มัวแต่ย่านแต่สั้นเอิ่นใส่กันสนั่นเสียงเจ๊กเสียงเจวเทื่อนึงนั่นผัดเป็นไหมหองแถวสีแยกน้ำพุเท่าหนึ่งกำลังตุกับเมียดีๆพวมสิขึ้นสิพี่สวรรค์สันฟ้าพ่อได้ยินเขาว่าไฟใหม่ไฟหยังบ่ได้หน้าได้หลังเต้นออกหน้าต่างเมียก็เต้นกลางจางออกมานํกันงุ่มของไผของมันเอาเด้อเล่าว่า <laughs> คักหลายเนาะ <laughs> อาแต่สิพ่อเสียนอาบัดนี้ยาวให้พี่น้องมวนจักน้อยเนาะยาวคนบ่มีเมืองพ่อจักน้อยบัดเนี่ย อ้าวมวนน้ำกันเด้อแม่ยายเกิงเด้อ โอ้ยเสียทีแต่มันจ่อเนาะต้นเนาะ <laughs> อ้าวฟ้อนไปต้นฟ้อนไป ฟ้อนซอยกันเด้อมิเซลเด้อ <laughs> แม่ใหญ่เกิงกับฟ้อนนำกัน <laughs> หาอันนั้นมากอใส่น้ำในต้น <laughs> โอ้ก็จังมวนขึ้นกว่าเก่าเนาะวันนี้เนาะ <laughs> นี่แหละยุคใหม่มันคือยุคเก่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เอายุคใหม่ยุคเก่าให้พี่น้องฟังไปเนาะพี่น้องเนาะลำใส่แค่ให้พี่น้องคือหอดความเก่าความหลังจักหน่อย เอาหานี้กันคนเฮานี่มีมาไลเกิดนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเกิดนั่นนานั่นนานั่นนาเกิดนั่นแล้วมาในประเทศที่บ่อนสมควรมีคนสักเด้อละเมนคนสวนคนสวนคนสอนคนบอกว่านั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อว่านั่นนาละนั่นนานั่นนาว่านั่นเหลียวโลกมีกับกอกกับกอละมีเกิดมีตายสัพพสัตว์โนเมนทั้งหลายเกิดมาทุกยากมีท้อใดก็ยังว่าบ่มากบ่มาละพออยู่พอกินอยากมีทรัพย์โนเมนมีสินมากไม่หลายอย่างหลายอย่างมีควายแล้วกับอยากมีสร้างมีสร้างมาขี่คนเฮามีนกคุมบัดอยากมีนกเขานกท่าไก่ตอมีดงเลวกับอยากมีจอมีจอละเขืองหอนน้ำหมูมีสวนพริกเด้อเมนสวนผู้สวนผู้สวนม่อนสวนฝ่ายมีเงินแล้วกับจิตอยากใจอยากใจดอกเบี้ยวของมีเงินแล้วกับอยากมีทองมีทองสอยเว้นตั้งหากขันมีคกนอเมนมีสากมีสากปนอนหำหาเขียงมีตะเกียงคิดอยากมีไฟฟ้าขันมีหน้านอเมนทำแล้วพออยากมีหน้าโคกมีจอบจับแล้วเสียมสอนอยู่สาย คนบ่มีเมียงพ่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาหานี่มีจกจอบแล้วเสียมสอนอยู่ใสกันมีไส้นอเมนมีสอนมีเขิงมีนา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 งมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีนันนาละนันนานันนามีนันเหลวกระทั่งหมอเขา หมอเขาว่ายังหมอเสคำได้องค์ดินเด้อเมนใส่น้ำใส่น้ำผัดยังองค์มังกรมีหมอนหมุนพอจากมีหมอนเถิงคันได้นอนนอเมนเปิงแล้วเปิงแล้วอยากนอนเตียงสอนคู่อยากกันเด้อนั่นเด้อนั่นเด้ออยากนั่นนาละนั่นนานั่นนาอยากนั่นแล้วลิดูเขาสวมเขาสวมคมเบาบ่ถอยมีเมียเดิมพะจักมีเมียน้อยเมียน้อยคิดอยู่บ่มีหยุดเมืองพ่อของมนุษย์อยู่ใส่มีบ่คันมีไหมีหม้อมีท่อมีตาได้นั่นแล้วกินปลาอยากซีนอยากซีนกินถมอยากหวานได้กินตันน้อเมนยังอ้อยยังอ้อยกินก่อยพันยังเพิ่ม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 ได้นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อได้นั่นนาละนั่นนานั่นนาได้นั่นแล้วกินนอไม่เสื่อมไม่เสื่อมขานิ่งจำใจบอกเน่าได้กินหุงเด้อเม่นข้าวเจ้าข้าวเจ้าผัดโอเอาหาเหนียวไปเก็บดอกเม่นกะเจียวกะเจ้าพะเดียวเห็นอีหลอกอีง้อมหอบมาเต็มเย่ไปถือแค่นอเม่นไฟของลงหนองกลางทงกลางทงได้นั่นเหลียวปลายัดโตโลโตโลเต็มของกระบอกพ่อบาดพ่อมาโนเมนยังพอยังพอบอกหอยหน้าหอยจุบกันยังยัดใส่ของมาพร้อมเพื่อยัง เออ อ่ะ นี่ละเพิ่นว่าไว้มนุษย์โลภโลภากินบ่มีแนวเรือสิเหือลงทางกล ให้เจ้าคนมาถอนแนวใดก็ตามสร้างบ่มีแนวสี่ข้างเหลือไว้สื่อว่าคนความคิดมากเลื่อนล้นกว่าเพิ่นทั้งหมดโหลดบ่มีเมืองพอ สิอิ่มเต็มจากดาน ศาสดาจันเจ้าเพิ่นสอนเฮาทั้งโลกว่ากิเลสหน่วยนี้มันพา ให้เจ้าเสียมซ้ำ แล้วว่าบ่ให้เฮาข้ามหมู่เองกันดานบ่ให้ไปนี่ละพานก็เพราะเฮาเมาบาง คนเกิดมาบ่ยืนมันพอพันปีจักเถื่ออย่าไปเสือว่าเกิดแล้วสิยืนมันดอกบ่ตากาย แม่นอยู่บ่ต้น
แม่นครับ
อย่าสิว่าเจ้าของบ่ตายง่ายเด้อบ่ใหญ่สายเด้อ คนแต่ก่อน100 ปีก็มีหลายแม่นบ่แม่สู่มื้อนี้70 ปี 80 ปีก็ตายจอย มันมีเวลาหน่อย อย่าเมามัวกลัวขี้ฝุ่น ทำท่านไว้เป็นทุนเป็นเขาทงเบื้องหน้ายังสิได้เจ้าเพิงอิง ความจริงโลกลงใต้ว่าหนึ่งเกิดสองเก็บสามสลาดูปังว่ารูปกายทลายสิ้น สีมอละนั่งฟังถิ่มถมดินเป็นขี้เท่า ทราบสมบัติเจ้าตั้งล้านทราบสมบัติเจ้าตั้งล้านอยู่ทางบ้าน บ่เอาหาอยู่ทางบ้าน บ่เอาหาหนอคุณยาย โอ้ย เอ้ย น้อง เอ้า เอาหานี้ค่ะเมื่อตอนนี้ตอนไม่เชยมาเมื่อตอนนี้ตอนไม่เชยมาคือจังลมนอเมียนเสยผาดป้าตองดังกองขันมองไปหน้าผาหน้าวันเหลียบลำมองไปหน้าผาหน้าวันเหลียบลำเด้อลอเหลียบลำลำตนตั้งกันขะต้นนั่นนาขะต้นตั้งโตนตัวตำเลียนโกกตัวกาตินโหกวยเขียนเลียนตนไม่กล้าโดนนอเมนคำปมคำปมมายมย้อมโกกำเด้อคันโกกนอเมนกำเจียงเหลือล้นไก่กองลมผาดตองมันกวยกองโกกกกมันกวยถือกลมที่ถ้วยเหมือนกับเฮานอเมนกวยโจว่านอเขียนยนว่านอเขียนยนนำทางบาดยางหนูยีนั่งนอเมนแลอายย้ำใหญ่ยังเดินเดินรีบเดินเพิดเพลินหัวใจเดินรีบเดินเพิดเพลินหัวใจไปรีบไปสมพยายามเดินเดินไปหนาทางตาให้เจ้าเบิงยาได้เบิดเธอเลอมัวเสือเบิงยังคณะนานวลมวลมวลลงก่อน